สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันนีรามณีนะคะ พนักงานอำเภอศรีบรรพต วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะในแปลงของ CLM ตามโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ หลังจากที่หน่วยทหารพัฒนาได้ดำเนินการขุดในพื้นที่ 15 ไร่แล้วนะคะ เสร็จแล้ว 100% นะคะ หลังจากนี้ เราก็มีในพื้นที่เนี่ยเรามีน้องๆนปต.นะคะ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเนี่ยคอยดูแลอยู่นะคะ แล้วก็มีพนักงาน2คนนะคะ สำหรับ กิจกรรมที่เราดำเนินการต่อจากที่ได้ดำเนินการขุดเสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องๆนปต.แล้วก็เขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตการดานามโสมนะคะ และก็มีเพื่อนๆนปต.จังหวัดพัทลุงค่ะ เราได้รับมอบโครงการจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็มีการปล่อยปลาแล้วค่ะ มีการปลูกต้นไม้ไปหลายชนิดแล้วนะคะ และตอนนี้กำลังดำเนินการทำรั้วนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเราอยู่ใกล้ถนนนะคะ และหลังจากเราทำรั้วเสร็จแล้ว เราก็จะได้ทำฐานการเรียนรู้ทั้งหมดเข้าฐานนะคะ
สวัสดีครับ ผมพินิจทิศทอง เป็นผู้รับผิดชอบฐานเรียนรู้ คนหัวเห็ดครับ
ปณิดาชูแก้วผู้รับผิดชอบฐานกสิกรรมธรรมชาติครับ
ครับกับผมนายปฏิพัฒน์ไก่ยีดูแลรับผิดชอบฐานคุณเอาฐานครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางพัชรีหนูคงค่ะ และก็นางยินดีขุนเจริญค่ะ พวกเราทั้งสองคนรับผิดชอบฐานคนรักแม่ธรณีค่ะ
สวัสดีค่ะฉันรัชนีแป้นแก้วรับผิดชอบฐานคนติดดินค่ะ
ผมนายวีรยุทธ์สังวระ รับผิดชอบฐานคนรักน้ำครับผม
สวัสดีครับ ผมนายสัตวุฒิทองเอียด เป็นผู้รับผิดชอบดูแลฐานการเรียนรู้คนรักแม่โพสพครับ
สวัสดีครับ ผมอัศดากรเทพทองครับ ดูแลรับผิดชอบฐานคนมีไฟครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตการดานามโสมนะคะนปต.พัทลุงค่ะ รับผิดชอบหัวคันนาทองคำนะคะ นี่คือหัวคันนาทองคำค่ะ